มาต่อกันอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ก็ MAZDA2 SKYACTIVE นะครับ คันนี้นะครับมาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ น้ำยาแอร์รั่วเนาะ คันนี้ก็มาเช็คไว้หลายครั้งละ ตอนแรกหาไม่เจอนะครับ ตอนแรกหาไม่เจอมันแห้งหมดนะครับ พอมาอีกรอบนึงผมก็เติมน้ำมันคอมเพิ่มเนาะ แล้วคราวนี้เจอละนะครับ เป็นที่เดาอย่างที่ผมเดาไว้นะครับ กับอาการยอดฮิตของมันเนาะ ก็คือแผงหม้อน้ำแผงแอร์มันรั่วนะครับ รถรุ่นนี้รั่วทุกคันนะครับรั่วไปปกตินะครับรถคันนี้ไมล์แค่ 80,000 เองนะครับ แต่รั่วละนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูของใหม่หน่อยนะครับ ของใหม่นะครับ คือแผงอันนี้นะครับ นี่คือแผงแอร์นะครับ ที่อยู่หน้าหม้อน้ำเนาะ แผงแอร์เนี่ยบอกได้เลยอันนี้ของเทียมนะครับ ถ้าของแท้ต้องเบิกรอเบิกศูนย์7 วันนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ของเทียมกันเนี่ยครับเนาะเพราะว่าของแท้เบิกมามันก็รั่วนะครับ พอรอยรั่วนะครับรอยรั่วเนี่ยครับเห็นไหมนะกล้องมันจะเห็นไม่ชัดมั้งนะครับ มันเป็นวงๆนะครับ เป็นวงๆเงาๆเนี่ย ตอนแรกมันไม่ออกนะครับ เพราะว่าน้ำมันคอมมันแห้งนะครับ มันเลยไม่ออกเนาะ เนี่ยครับเนี่ยเป็นวงๆเงาๆเนี่ยใช่หมดเลยนะครับ ตอนแรกมันแห้งหมดเลย ผมก็ล้างแผงไปแล้วให้เจ้าของเขาไปสังเกตดูเจ้าของเขาบอกว่า มันมีวงๆเงาๆขึ้นก็โอเคครับ ชัวร์เลยนะครับ เพราะว่าตอนแรกมันไม่ออกเนาะเราก็ยังไม่กล้าเปลี่ยนของลูกค้านะครับ ก็ตอนนี้ก็จัดการถอดออกมาเห็นชัดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแผงนะครับ รถมาด้ารุ่นเนี้ยเปลี่ยนแผงจะเปลี่ยนยากเนาะ มันต้องยกทั้งหน้าตัดศอกของมันนะครับ เนี่ยเขาเรียกหน้าตัดศอกกรอบหม้อน้ำอะไรก็เรียกกันไปนะครับ ถอดออกมาถึงจะเปลี่ยนได้นะครับ คันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวก็จัดการประกอบคืนให้นะครับ หม้อน้ำก็เมื่อกี้ก็ขี้ฝุ่นขี้ทรายเต็มไปหมดเลย ก็จัดการล้างให้สะอาดขึ้นเยอะนะครับ แต่ผมไม่ได้เอาน้ำยากัดให้นะ ถ้าน้ำยากัดอ่ะกลัวมันจะรั่วนะครับ กลัวมันรั่วผมเลยเอาน้ำแรงนะที่เป็นน้ำเปล่าฉีดล้างให้นะครับ งานคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับกับ MAZDA2 SKYACTIVE นะครับแอร์รั่วแผงหน้ารั่วนะครับผมก็งานไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันถอดเยอะนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่ามันถอดเยอะก็จะประมาณนี้ครับผมโอเคครับ